ยุคนี้เนี่ยมันต้องทำละออนไลน์ ใครที่ไม่ได้ทำออนไลน์เนี่ยเหนื่อยแล้วล่ะ 3 วิธีสร้างธุรกิจออนไลน์ให้เติบโต เวลาที่เราเข้ามาทำออนไลน์นะคะ มันจะมีหลายอย่างมากๆที่เราจะต้องทำใช่ไหมคือเยอะแยะมากมายหลายอย่างมาก บางคนก็บอกว่าเริ่มต้นไม่ถูกเลย เยอะแยะจนแบบเรียกว่าหมดกำลังใจ วันนี้นะจะมาช่วยโค้ชเยียนเติบโตจากออนไลน์นะคะ 200% เลยปีที่ผ่านมานะนำ3ขั้นตอนนี้ไปใช้นะคะ มันเหมือนกับการทวีคูณการทำออนไลน์ของเรา ยุคนี้เนี่ยมันต้องทำละออนไลน์ ใครที่ไม่ได้ทำออนไลน์เนี่ยเหนื่อยแล้วล่ะ เพราะว่าอะไรลูกค้าของเราเขาไปเจอคู่แข่งเรา เขามาไม่ถึงเรา เราก็ไม่ได้ช่วยเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยออนไลน์เป็นช่องทางที่จะทำให้ลูกค้าของเราเขามาเจอเรา และเราได้ช่วยเขา ข้อที่ 1 การสร้างตัวตน มีคนรู้จักคุณจำนวนเท่าไหร่ ตรงนี้มีผลมากๆกับการเติบโตธุรกิจออนไลน์ เพจของเรามีคนมากดติดตามกี่คน Facebook ส่วนตัว กลุ่มที่เราอยู่ช่อง TikTok ช่อง YouTube IG มีคนมาติดตามกี่คน เว็บไซต์มีคนเข้าๆออกๆกี่คน เนี่ยมันคือการเติบโตบนโลกออนไลน์ คนบางคนใช้ Facebook ส่วนตัวจนขายของได้ ยอดเป็นแสนเป็นล้านก็มีโค้ชเยียเนี่ยปิดยอดหลักแสนหลักล้านจาก Facebook ส่วนตัวก็ทำมาแล้ว คีย์สำคัญเลยคือ สร้างตัวตนมี 2 อย่างนะ เชื่อถือเราและติดตามเรา เราจะต้องดูด้วยว่าคนติดตามเราเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นโค้ชเยียมีคนมาเป็นลูกศิษย์นักเรียนเยอะมาก ยิ่งคนที่เขาทำธุรกิจเขาจะไม่ค่อยมีเวลามาเล่นโทรศัพท์กัน เขาก็เลยมาลงเรียน mentor program private แต่ว่าเขาอะกลับมาดูย้อนหลังตลอด เวลาที่เราไลฟ์แล้วเราเห็นจำนวนอะ5คน 6 คน 10 คน เราบอกว่าน้อย แต่จริงๆ มันไม่มีคำว่าน้อย โลกออนไลน์นะคะ มันคือโอกาสกับโอกาสเท่านั้น มันเป็นการสะสมไปในแต่ละวัน ไอ้ลูกกระตาเนี่ย คือถ้ามันแบบว่ามีผลต่อจิตใจมากก็เอาสกอตเทปแปะไว้ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วจำนวนมันก็จะมากขึ้นเอง การสร้างตัวตนสำคัญมาก และขึ้นมาด้วยการไลฟ์ ยุคนี้มันเป็นยุคของการไลฟ์ละ การไลฟ์เนี่ยสามารถปิดการขายได้เยอะมาก สร้างตัวตนได้เร็วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราออกมาไลฟ์บ่อยๆหนึ่งก็คือคนเนี่ยเห็นเราได้มากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกมาเหมือนกัน เรามีอะไรเราก็มาสื่อสารพูดคุยกับคนจำนวนมาก ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราก็จะสามารถสร้างความน่าเชื่อถือ และสามารถสร้างผู้ติดตามได้ การสร้างตัวตนจะมี 5 ขั้นตอนเนาะ G แรกเนี่ยก็คือทำให้คนเนี่ยรู้จักเราก่อนว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยเก่งในเรื่องไหนแล้วก็มีประโยชน์อะไรกับผู้ฟัง บางคนเนี่ยมีหลายอย่างมากเลยทีเนี้ยให้เขาอะจำเราทีละเรื่องนะคะ เช่นโค้ชเยียนะคะ ตอนนี้นะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการที่ช่วยให้คนเนี่ยจัดการชีวิตแล้วก็สร้างตัวเองบนโลกออนไลน์ ก็เลยมีคลาสขึ้นมาว่า สร้างตัวเองจากศูนย์ยุคออนไลน์ ถ้าเราอ่ะเป็นใครทำหน้าที่อะไร ให้คนเนี่ยเขาเชื่อถือในเรื่องนั้น ของโค้ชเยียนะคะ ก็จะมีคลาสสร้างตัวตนสอนสูตร 5G นี้นะคะ ในคลาสสร้างตัวเองจากศูนย์ยุคออนไลน์นะ มีทั้งหมด 31 เทคนิคเลย ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลงเรียนคลาสสร้างตัวเองนะ ก็ถามทีมงานได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 คือการสร้างอาณาจักรสินค้า ถามว่าถ้าเรามีสินค้า แค่ตัวเดียว การเติบโตของเราก็จะอยู่ที่ 1 ตัว สมมุติว่าเยียเนี่ยมีสินค้าตัวที่ 1 ขายได้ 100 คน ดาวมีสินค้าตัวที่ 1 ขายได้ 100 คนเหมือนกัน ในขณะเดียวกันโค้ชเยียมีสินค้าตัวที่ 2 แล้ว ขายได้อีก 100 แต่ดาวยังมีแค่สินค้าตัวที่ 1 ก็จะได้คนซื้อแค่ 100 ชิ้นแค่นั้นเอง โค้ชครูอาจารย์มีอะไรได้บ้าง มีหนังสือ TikTok for Influencer กับหนังสือ 9 เทคนิคเขียนชีวิตให้เป็นดังใจ ใครที่อยากได้เป็น e-book ก็มีเห็นไหม มีทั้ง e-book มีทั้งหนังสือ เราก็ต้องทำสินค้าออกมาให้โดนใจ โดนจริตกลุ่มลูกค้าเรา อย่างเช่น 9 เทคนิคเขียนชีวิตให้เป็นดังใจนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการชีวิตอยู่ในนี้นะ มาเป็น 9 เทคนิคง่ายๆ TikTok for Influencer ออนไลน์ทำยาก Facebook ไม่มีคนติดตามนะคะ ไปลองเล่นดูแพลตฟอร์ม TikTok บางทีอาจจะโดนจริตก็ได้ เรื่องสไตล์ปัญหาโลกแตกของคนแต่งตัว <laughs> กูจะใส่ชุดไหนดีวะวันนี้ เขาจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าใส่ชุดนี้ไป คนจะประทับใจไหม หนังสือเล่มนี้มีคำตอบเป็นหลักสูตรจากของอเมริกาเลยนะ ซึ่งมีที่โค้ชเยียที่เดียวไม่เหมือนคนอื่น อันนี้ให้เราดูว่าถ้าเป็นตัวเราหนังสือของโค้ชเยียเป็นแบบนี้ และถ้าหนังสือของเราล่ะจะเป็นแบบไหนคลาสออนไลน์ TikTok for Influencer คนที่อยากจะสร้างผู้ติดตามหลักหมื่นหลักแสนเป็นเรื่องง่ายในช่อง TikTok ตอนนี้เขาเปิดยอดวิว 10 Image and Lifestyle Coach สอนให้กับคนที่อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์เรื่องการจัดการชีวิตเรียนกันตลอด 1 ปีเลยนะ คอร์สสร้างอาชีพจากสิ่งที่เรารักและเราถนัดเชี่ยวชาญ คอร์สพวกนี้นะคะ มีนักเรียนเข้ามาตลอดตรงสินค้าเนี่ยเราก็ต้องใส่รูปไว้ด้วย แต่งตัวสื่อสารให้ตรงกับสิ่งที่เราเป็น จะมีนักธุรกิจคุณหมอนะคะ เจ้าของธุรกิจความงาม เจ้าของธุรกิจเครื่องสำอาง สปา ร้านอาหาร คุณครูในโลกออนไลน์โค้ชในโลกออนไลน์ก็จะมาเรียนเรื่องสไตล์กัน มาปรับภาพลักษณ์กันผ่านสไตล์นะ ก็จะมีเรื่องสีอย่างเช่นหาสีเนี่ยปัญหาโลกแตกของคนเลย ไม่รู้ว่าตัวเองใส่สีไหนแล้วดูดีทุกคนหนึ่งเลยก็คือเสื้อผ้าที่ขับออร่าของเราขับสีผิวของเรา ต้องใส่สีอะไร สีที่ใช่ใส่ตอนไหน สีที่ไม่ใช่ใส่ได้ไหม ถ้าใส่ได้ใส่ตอนไหน เราจะใช้สีไหนเพื่ออะไร โอกาสไหนอันนี้ก็จะเป็น makeover นะ เป็น makeover ตั้งแต่ศีรษะไปถึงจรดปลายเท้าเลยนะคะ ว่าเราจะต้องเลือกใช้อะไรให้เหมาะกับตัวเราบ้างเนาะ แล้วก็พาไปช็อปด้วย โอ้โห ตอนนั้นเปิดมันมากๆ เดือนหนึ่งนี่แบบว่าคิวชนกันนะคะสร้างอาณาจักรของตัวเองนะคะ กระเป๋านะคะ มีอาณาจักรอาหารไก่เชียงพริกกะเหรี่ยง มีกุ้งผัดด้วย อาณาจักรยาสีฟันแฮวอน มีน้ำหอมอีก อาณาจักรน้ำหอมก็มีหลายกลิ่น สบู่ มีเซรั่มอีก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คอลลาเจน เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนสร้างธุรกิจออนไลน์ให้เติบโตคือเราจะต้องมีสินค้าของเราด้วยนะ ข้อที่ 2 คือสร้างอาณาจักรสินค้าเมื่อกี้ยกตัวอย่างให้ดูหมดแล้วเนาะ ตั้งแต่โค้ชครูอาจารย์กับสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์เลยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือสร้างนิสัยเศรษฐี เศรษฐีเนี่ยมีนิสัยเกี่ยวกับเงินยังไงสำคัญมากๆ การสร้างธุรกิจออนไลน์ให้เติบโต ถ้าเราไม่รู้จักการจัดการเงิน เงินก็จะเข้ามาและออกไปอย่างง่ายดาย สร้างนิสัยเศรษฐีเกี่ยวกับเงิน ทำยังไงให้เงินงอกเงย ทำยังไงให้เงินเติบโต ทำยังไงให้เงินเรียกเพื่อนเข้ามาอีก 10 เท่า100 เท่านะ ทำยังไงให้เงินรักเราเพราะว่าเงินเป็นปัจจัยหนึ่งสำคัญในการทำธุรกิจเหมือนกัน ใช้ไอเดียต่อยอด ไม่ใช่ใช้เงินต่อยอด เศรษฐีนะคะที่เขาร่ำรวยจริงๆเนี่ยจะใช้ไอเดียเรียกเงินเข้ามาจัดการเงินให้เงินเติบโต คนส่วนมากเนี่ยไปเลียนแบบเศรษฐีแบบผิดๆ เศรษฐีกินอะไรก็ไปกินตามเขาไม่ใช่นิสัยเศรษฐีนะคะ นิสัยเศรษฐีคือหาเงินเก่ง จัดการเงินเก่ง ใช้ไอเดียต่อยอดเงินเก่ง 3 ขั้นตอนสร้างธุรกิจออนไลน์ให้เติบโตตรงนี้สำคัญมากๆ จัดเวลานะคะ ไปทีละขั้นตอน เอาไปสร้างอาณาจักร เอาไปสร้างธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะ